โอ้โห เข้าท่าไหมเนี่ยกูคิดแล้วกูสงสารลูกหลานจริงๆนะวันไหนหอย อะไรนะหอยเย็น ผู้นำหน้าหอยปกป้องหอย นโยบายใหม่ครับ นะเราเคยเป็นประเทศเกษตรกรรมใช่ไหม เราก็กลายมาประเทศอุตสาหกรรมใช่ไหม เราก็มาอยู่ในยุคนวัตกรรมใช่ไหม เราก็มาอยู่ในยุคเวรยุคกรรมในตอนนี้ใช่ไหม อนาคตข้างหน้าเราจะมีหอยเป็นนวัตกรรม ธุรกิจล้างหอยอ่ะโอ้โห ผมว่าคนแย่งกันทำเลย <laughs> เฮียคิดว่าหอยทำอร่อยอร่อยนะบางคนมันชอบกินสด <laughs> ฮะ ผมก็เลยไม่รู้นะว่าบางคนก็จะชอบกินหอยแครงเผา หอยแครงลวกใช่ไหม บางคนชอบกินหอยสดๆนะบางคนไม่กินนะแค่เลีย <laughs> นะ บางคนก็แค่ดมๆนะครับนะ ก็มีความสุขแล้วทำไม่อะไรไม่ได้เคี้ยวไม่ไหวแล้วครับเลยก็แค่ดมไม่เฉยนะ บางคนกินหอยเป็นยา <laughs> มีด้วยเหรอกินหอยเป็นยาเลยนี่หอยพันธุ์อะไรวะกินแล้วเป็นยาได้ ตัวเองซื้อหอยที่เป็นยาให้หน่อยได้ไหม สั่งหอยแครงส่งมาได้ไหม <laughs> กูหาเรื่องโดนเมียตีกระบาลเลยนะ หอยลอยฟ้านะครับ หอยคู่ฟ้าหรือเปล่าคุณใช้คำพูดผิดแล้วครับหอยคู่ฟ้า หอยเป๋าฮื้อใช่ไหม เอา เข้าไปพวกนี้ก็สนุกสนานกันใหญ่เลยใช่ไหมพวกนี้ คุยเรื่องงานไม่หัวล่อคุยเรื่องหอยหัวล่อทั้งวันใช่ไหม คุยนะเขาบอก เอามาเดี๋ยวผมคิดคำคมใหม่ครับคิดสดๆนะครับ คุยเรื่องงานไม่อร่อยคุยเรื่องหอยอร่อยทั้งวันนะครับ อีวนาเข้ามาแล้วนะอีวนานี่ก็คือไอ้แย้มนะครับ คือไอ้แย้มหน้าตัวเมียนะครับนะ เตรียมซ้อมติดคุกหรือยัง <laughs> ฮะ แหมเป็นผู้ชายทั้งแท่ง นะครับ แต่อยากมีหอย นะครับหอยไม่มีเลยใช้ตูดแทนหอย นะครับนะ มึงทำได้ยังไงวะเนี่ยนะ ไปซื้อบริการทางเพศแต่ผู้ชาย หนีเมียไปมีผัวเนี่ยมึงทำได้ยังไงครับ ฮะตกลงไม่ใช้ชื่อเดิมแล้วใช่ไหมครับ จะใช้ชื่อวันนาแล้วใช่ไหมครับจะไปผ่าตัดเมื่อไหร่ล่ะครับจะไปเกาหลี นะไปผ่าตัดใหม่นะครับแล้วเปลี่ยนชื่อนะครับ มาเป็นวันนาขวัญใจธนพัฒน์โอ้โหแสดงว่าตอนนี้ มีสามีชื่อธนพัฒน์ใช่ไหม ร้ายกาจนะเรานะ ร้ายกาจนะเราอ่ะ แก่จนป่านนี้แล้วยังตัณหากลับใช่ไหม อายุขนาดนี้แล้วนะยังหมกมุ่นในกามารมณ์ นะ ทำไมชาติชั่วแบบนี้นะ ตัวเองไม่มีหอยก็อยากจะมีหอย เราเป็นเพศที่มีหำ นะเป็นถึงตำรวจระดับสูง ควรจะทำตัวเป็นแบบอย่าง ไม่ใช่ไปเที่ยวแทะโลมตำรวจใหม่ นะครับเลวระยำหมา นะครับ อ๋อใกล้เกษียณแล้วนี่ใช่ไหม เตรียมตัวใช่ไหมอ๋อหลังจากนี้ ก็จะได้ใช้ชีวิต อย่างอิสระมีหน้าถึงเริ่มเลี้ยงเด็กออฟเด็กร้ายจริงๆเลยนะครับคุณวรรณา <laughs> ครับ ตอนนี้นะครับระหว่างนี้ที่ยังไม่ผ่าตัดใช้ตูดไปก่อนนะครับ นะคุณวรรณาให้คุณธนพัฒน์สอยตูดไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปผ่าตัด เอ๊ะถ้าเกิดเป็นตำรวจแล้วผ่าตัดแปลงเพศนี่ผิดไหมผิดระเบียบไหมนะพวกเรา ถ้าสมมติเป็นตำรวจระดับรองผู้การนะแล้วไปผ่าตัดแปลงเพศ ตัดหำทิ้ง แปลงเป็นหอยเนี่ย ผิดระเบียบไหม ใครช่วยบอกนะครับตอนนี้นะมันเข้ามานะตอนนี้มันเข้ามาอยู่ในเฟซบุ๊กผมนะ <laughs> ฮะ ตกลง ใครพอจะมีความรู้ไหมครับว่า แล้วในหน่วยงานก็จะระบุเป็นเพศอะไรดีครับจะใช้คำว่าเป็นเพศชาย หรือจะใช้คำว่าเพศหญิง ตกลงมันเป็นเพศอะไรครับ เขาตามบัตรประชาชนระบุว่าเป็นเพศชาย แต่วันหนึ่งหำหายไปกลายเป็นหอยมาแทนเนี่ยมันผิดระเบียบไหมครับแต่ อีวนานี่นะ ถ้าไปผ่าตัดนี่คงจะต้องโมทั้งตัวนะ ไม่ใช่โมเฉพาะหำนะ <laughs> ปากต้องห้อยนะเงี้ยต้องโมปากใหม่ต้องเย็บปากขึ้นนะเพราะปากห้อยแบบนี้ นะปากห้อยหัวเถิกอย่างนี้นะ ต้องเอาขนหน้าแข้งมาแทน ผมนะเพราะว่าหัวบนหัวไม่มีผม อาจจะต้องพึ่งบริการขนจากหน้าแข้งหรือไม่ขนจากหำ เอามาแปะบนหัว <laughs> ใช่ไหม ไม่งั้น ก็ต้องใส่วิกมันคงจะเป็นสาวประเภทสองที่อุบาทที่สุดเลยครับ แล้วแม่งแก่ด้วยเหี้ยครับมึงนี่ยังหมกมุ่นในเรื่องกามารมณ์ไม่เลิกเลยนะ สาวประเภทสองสวยผมไม่เถียงนะแต่อีเหี้ยนี่นะกูว่ามึงโมยังไงแม่งก็หมอหนักใจอ่ะ ฮะ กูว่าหมอหนักใจนะ ว่าเฮ้ยเห็นลูกคนไข้รายนี้ไอ้เหี้ยแบบโห จะต้องระดมแพทย์หลายสาขามากเลยนะ ตัวก็ดำอีก ตัวก็ดำอีกนะ ฉะนั้น มันต้อง แม่ง นะครับ กูว่ามึงไปเกิดใหม่ง่ายกว่านะ แย้ม มึงไปเกิดใหม่ง่ายกว่านะ มึงอย่าลำบากเลยเก็บเงินไว้ลูกให้เมียเถอะ อย่าไปผ่าตัดผ่าเต็ดเลยนะ มึงกัดลิ้นตัวเองตายนะแล้วก็ไปเกิดใหม่ง่ายกว่าแต่ถ้ามึงคิดจะแปลงเพศนี่กลัวแม่งหมอแม่งนี่ เป็นลมเลยนะ ลูกค้าเดินเข้ามาเนี่ย หมอผมจะมาผ่าตัดแปลงเพศหมอโอ้โห เหี้ยแปลงผู้หญิงเนี่ยเมื่อขี้เหร่ให้สวยนี่ก็เป็นงานไม่ใช่งานง่ายแล้วแปลง ผู้ชายอัปลักษณ์ให้เป็นผู้หญิงสวยเนี่ยกูว่าแม่ง นะ <laughs> วรรณาขวัญใจธนพัฒน์ ชื่อไพเราะเพาะพิง น่าสงสารนะคนประเภทนี้นะ มีกรรมนะ อาฆาตพยาบาทพยายามตามให้ร้ายป้ายสีผมตลอดเวลานะ เปิดกูก็เสือกเป็นคนไม่แคร์ซะด้วย <laughs> กูไม่สนหรอกครับนะ มึงเตรียมตัวนะอีกไม่นานแล้วครับกูรู้มึงพยายามจะดึงให้มึงคดีมึงจบหลังเกษียณใช่ไหมมึงคงจะอุทธรณ์ฎีกานะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ที่แน่ๆมึงไม่ได้ขึ้นนายพลแน่นอนมึงไม่มีทางขึ้นนายพลหรอกเพราะกูจะเล่นงานคนนี้ให้ยศนายพลมึงอ่ะเพราะมึงถูกร้องเรียนขนาดนี้มึงมีคดีคาอยู่ขนาดนี้ ใช่ไหมครับ ถึงแม้เจ้านายมึงจะช่วยนะจะดึงเรื่องมึงยังไงก็แต่นะแต่ว่ายังไงคดีมึงก็ยังคาอยู่นะจะยังไงมึงไม่มีทาง กูไม่ยอมให้มึงขึ้นนายพลแน่ถึงมึงจะดึงคดีลากไปจนมึงเกษียณนะ ก็ไม่เป็นไร แต่มึงต้องเกษียณที่พันเอก มันเป็นตำรวจครับพี่น้องมันเป็นตำรวจมันแค้นผมครับ เพราะในชีวิตไม่เคยมีใครกล้าด่าตำรวจขนาดนี้มันเคยแต่มีแต่คนเอาอกเอาใจพะเนาพะนอใช่ครับ นะใครก็เรียกท่านรองท่านรองโอ้อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม เจอผมด่าแม่เย็ดทีเดียว แต๋วออกเลยใช่ไหมครับนะ ใช่ไหมท่านลองส้นตีนอะไรกูไม่สนใจหรอก ลองเหี้ยๆอย่างเงี้ยกูไม่สนอยู่แล้ว จะตบเอาด้วยนะเข้ามาใกล้เจอส้นตีนนะลองเลิงเหี้ยอะไร ไม่สนหรอกนะครับ จะมาลองมาเลิงเหี้ยอะไรมึงไปเบ่งที่อื่นนะ ไปเบ่งกับคนที่เขากลัวมึงนะ แต่กูเพลินไม่กลัวนะ มาเบ่งใกล้ๆโดนส้นตีนเอานะตบคว่ำเป็นไงล่ะ ใช่ไหมในชีวิตมึงไม่เคยใช่ไหมมีใครกล้าพูดกับมึงแบบนี้ใช่ไหม มาร์คพิทบูลแม่ง ฟ้าส่งข้ามมาเกิดทำไมต้องส่งมาร์คพิทบูลมาเกิดด้วย <laughs> มีเรื่องครับท่านรองครับท่านรอง เจอครูเข้าไปเป็นไง ลองคุยอะไร ฮะ ลองเหี้ยเลยนะ ลองส้นตีนอะไรครับนะกูไม่สนใจหรอกมันท่านลงท่านลองไอ้สัตว์ก็มนุษย์คนหนึ่งนั่นเองครับ นะตำแหน่งลาภยศก็หัวโขนใช่ไหมเดี๋ยวมึง60มึงก็เกษียณก็กลายมาเป็นคนธรรมดานะ ไปศาลนั่งตัวรีบใช่ไหม ตัวกูมันผอมอยู่แล้วไอ้เหี้ยแต่มึงนั่งพุงพลุยให้นะไอ้เหี้ย นั่งคอตกไอ้เหี้ย นั่งคอตก จ่อยนะไอ้เหี้ยนะ ศาลไม่ใช่ที่สำหรับให้ใครใช้เป็นเครื่องมือนะ คิดผิดแล้วที่จะใช้ศาลเป็นเครื่องมือนะ ก็จอกชิบหายเดินไปถามยังนั่งขาสั่น เหรอ เห็นไหมตกลงมึงไปศาลด้วยเหรอมึงรู้ได้ไงมึงรู้ได้ไง มึงรู้ได้ไงว่ามึงอยู่ในศาลเหรอมึงรู้ได้ไง มึงบอกว่ากูอยู่ในศาลนั่งขาสั่นมึงรู้ได้ไงอ่ะ มึงเดินเข้าไปหากูที่ไหนมึงเดินเข้าไปหากูเมื่อไหร่ที่ไหน ตอนไหน ตอนไหน มึงเดินเข้าไปหาตอนไหน โอ้อย่ามาโม้ มึงเดินเข้ามาหาตอนไหนมึงบอกมึงเดินเข้ามาหาตอนไหน กูเห็นมึงนั่งพุงพุ้ยคอตกอยู่ มึงเดินเข้ามาตอนไหน สบตากูยังไม่กล้าสบตาเลย แล้วมึงจะมาโม้เดินมาหากูแล้วกูตัวสั่น กูนั่งอยู่ข้างในมึงนั่งอยู่ตรงปากทางประตูใช่ไหม แล้วมึงจะเดินมาหากูได้มีแต่กูแต่เดินผ่านมึง เป็นไง เป็นไง โอ้ มึงจะพูดอะไรนะมึงต้องคิดว่าไอ้ตอนนั่งในศาลมึงนั่งตำแหน่งไหนกูนั่งตำแหน่งไหน แหมนั่งคอตกพุงพุยเปิดเอกสารใหญ่แล้ว โอ้ ไอ้ห้อย <laughs> ฮะ แย่ง มันคิดว่าคนเขาจะกลัวทุกคนไงนะกูไม่กลัวมึงอยู่แล้วนะถ้ากูกลัวไม่กล้าด่ามึงแบบนี้หรอกถ้าเป็นตำรวจคนอื่นเขาก็มาหากูถึงบ้านแล้วเขาไม่ยอมกูเหยียดหยามขนาดนี้แต่มึงมันไม่มีส้นตีนอะไรไง เป็นตำรวจสายธุรการไอ้เหี้ยเห็นไหม ตำรวจสายธุรการไอ้สัตว์ ตำแหน่งรองก็จริงนะ แต่เป็นรองสายธุรการไม่ได้มีความรับผิดชอบเหี้ยเลย ใช่ไหม โอ้ ได้เลยไอ้กี่คุกเอ้ยมึงก็เคยติดคุกไม่ใช่เหรอใช่ไหมมึงก็เคยเข้าไปนั่งในฮ่องกงมาแล้วใช่ไหมล่ะจ๊ะ รอการประกันตัวนี่ใช่ไหม เห็นไหม คือตาม ตามไอ้ ที่ ตามระเบียบนะครับคือคนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยจะต้องมีการประกันตัว ถ้าอัยการส่งฟ้องเนี่ยก็ต้องส่งไปใต้ถุนศาลใช่ไหม เอาเข้าไปนั่งคอยในนั้น แล้วญาติก็ต้องประกันตัว นะครับ ก็จะต้องเข้าไปอยู่ในห้องกงอยู่ใต้ถุนศาลก็มีสภาพเหมือนคุกนะครับมีลูกกงลูกเกิงผมก็เข้าไปนั่งมาแล้วนะไม่ใช่เรื่องน่าอายนะเพราะผมเป็นผู้ต้องหานะ ผมก็ อัยการมีคำสั่งฟ้องเราก็เข้าไปนั่งใต้ถุนศาล แล้วก็รอประกันตัว ดังนั้นทุกคนนะครับ ที่เป็นผู้ต้องหาจะต้องเข้าไปอยู่ใต้ถุนศาล จะไม่มีใครได้รับข้อยกเว้น นะครับแล้วก็ประกันตัวออกมา ทุกคนก็ต้องผ่านลูกกรงเหมือนกันทั้งหมดใช่ไหมครับ รัฐมนตรีก็โดนมาหมดแล้วครับ ไอ้นี่เหมือนกันครับก็โดนครับ ก็เข้าไปนั่งมาครับเขาแค้นดีครับ ชีวิตทั้งชีวิตกูเคยแต่เอาคนอื่นเข้าห้องขังแต่วันนี้กูถูกเข้าห้องขังซะอย่างนั้นครับ วันนี้ก็เลยโกรธแค้นพยายามนะครับ แปลงชื่อเปลี่ยนชื่อมานะครับใช้ชื่อไม่รู้กี่ชื่อคนเหี้ยอะไรมี Facebook ต้อง 7-8 อันในชิบหายเพื่อจะมาถล่มผมนะใช่ไหม โอ้ คนอื่นกลัวมึงบอกแล้วไงกูไม่กลัวหรอก นะครับ ตอนนี้มันก็แค่รอแค่ วันไหนศาลตัดสิน นะครับ ก็แค่นั้นเองครับ แต่เชื่อว่ามันก็คงต้องยื่นอุทธรณ์ฎีกาไปเรื่อย เพื่อจะดึงให้คดีจบหลังมันเกษียณ นะ ถ้ามันตัดสินแล้วมันโดนศาลเดียว ในขณะที่มันรับราชการมันก็จะ ไม่ได้เกษียณใช่ไหมมันก็จะต้องถูกออกราชการก่อนนะ วันนี้มันก็เลยโกรธแค้นพยายามยั่วยุผม ให้ผมด่ามันให้มันเอ่ยชื่อมันใช่ไหม ผมก็ไม่เอ่ยชื่อสักทีใช่ไหม กูก็ไม่พลาดเอ่ยชื่อใช่ไหม มึงก็พยายามยั่วให้กูด่าเอ่ยชื่อใช่ไหม กูก็ไม่เอ่ยชื่อ ใช่ไหมเพราะมันเป็นคนบอกเองครับว่า Facebook ที่ใช้นี่เป็น Facebook ปลอมไม่ใช่มัน ฉะนั้นมึงก็ไม่มีประโยชน์อะไร ถึงแม้มึงจะแคปไปฟ้องก็ไม่มีประโยชน์เพราะมึงเป็นคนบอกเองว่า Facebook นี่เป็น Facebook ปลอม <laughs> นั้นกูก็ด่าใน Facebook นี่ครับ ใช่ไหม กูก็ด่าในเฟซนี้แหละใครกูไม่รู้หรอกกูไม่สนใจอ่ะกูรู้ว่าไอ้คนที่กำลังเถียงกูนี่มันกวนตีนกูก็ด่า นะครับ นะ พูดถึงใครไม่รู้ผมพูดถึงไอ้คนอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย ถ้ามันบอกว่ามันอยู่ในศาล นะครับเห็นไหม โอ้28โดนอีกครับเอ๊ะจะรู้ได้ยังไงอ่ะทำไมรู้อ่ะทำไมรู้ดีอ่ะเอ้าไหนว่าเป็นไม่ใช่ตัวจริงไม่ใช่เหรอ อันไหนเป็นตัวปลอมเอ้าทำไมรู้ดีล่ะครับ ทำไมรู้ล่ะครับตกลงอะไรนี่เป็นตัวจริงหรือตัวปลอม โย แค้นมากเลยใช่ไหมครับในชีวิตมีแต่คนกุมไข่ยืนคุย เจอมาร์คพิทบูแม่งจะต่อยเอาซะด้วยตอนนี้ชิบหาย แค้น กูเป็นนายตำรวจใหญ่ ไม่เคยมีใครกล้าลบเหลี่ยม กูนี่ไง <laughs> กูนี่ไง ฮะไอ้สัตว์ แหม เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ลงเอ้ยทำไมมึงต้องเดือดร้อนกูไม่ได้พูดถึงมึงสักหน่อยนะ มันใช่มึงเหรอ ทำไมมึงจะต้องเดือดร้อน ทำไมมึงต้องเดือดร้อนนะ ทำไมต้องเดือดร้อนล่ะครับ ไปเบิกความเป็นพยานมาที่มึงบอกว่ากูเป็นเมียตำรวจ มึงจะเป็นใครกูไม่รู้ มึงจะเป็นใครก็เรื่องของมึง <laughs> แหมถ้าเป็นเดือดร้อนไอ้เหี้ยนะ โอ้พวกกระจอกเลยนะครับนะ มึงเป็นใครกูไม่รู้หรอก นะครับกูรู้เดียวว่ามึงเป็นตำรวจ ครับ โอ้โหมาสองคนเลยเว้ยตอนนี้นะ กูยังไม่รู้เลยมึงเป็นใครตอนนี้นะตกลงมึงเป็นใครกันแน่เนี่ย ฮะ ฮะ ใครวะเนี่ยตกลงเป็นใครเนี่ย เนอะ ตกลงผ่าตัดแปลงเพศแล้วเหรอคะ <laughs> ไอ้เหี้ยฮะ ตกลงยังไงกันเนี่ยครับ โอ้ นะ เป็นตำรวจก็ควรจะไปทำงานไม่ใช่มานั่งเล่นเฟซ มึงเป็นใครกูไม่สนอยู่แล้ว มันไม่ใช่ธุรกิจของกู มึงเป็นใครอ่ะตกลงเป็นใครมึงบอกมึงเป็นใคร เป็นตัวเมียหรือตัวผู้ เห็นป่ะ พวกเฮียเนี่ยนะมันเป็นตำรวจใหญ่นะมันไม่เคยมีใครกล้าขนาดนี้ มันคิดว่ามันจะเบ่งได้กับทุกคนไง แต่พอเอิญกูมันประเภทสายลุยไม่ใช่สายหมอบไอ้สัตว์เจอหน้ากระแทกได้ยังได้นะไม่สนหรอกตำรวจเฮียอะไรกวนตีนมากูตบได้หมด <laughs> นะ คิดว่ากูแคร์ตำรวจนะ ตำรวจก็คือคนไอ้สัตว์ ใช่ไหม ก็ได้เป็นตำรวจหน่อยโอ้กลางไอ้เฮียจะไปเฮียอะไรเราเอาเครื่องแบบออกเอาปืนที่เอวออกเอากฎหมายในมือออกก็คนธรรมดานะ เผลอๆกระจอกกว่ากูอีกทำมาหาแดกแล้วไม่เป็น ยิ่งไม่มีเงินเดือนแดกพวกเฮียนี่อดตาย กูใส่ร้ายอะไรกูไปพูดความจริง น้องแย้ม น้องแย้มโอ้โห เจอหน้าถมน้ำลายรดหน้ามันนะ มันไม่อยู่ใกล้ให้ในระยะที่สามารถกระทำได้นะ เจอหน้านั่งขาสั่นโอ้ยจะขาสั่นได้ยังไง เขาเรียกนั่งกระดิกตีนเนี่ย แหมพวกมึงก็ยั่วกันใหญ่แล้วแย้มไม่ใช่กูนี่ว่ากูถึงอีแย้มไหนก็ไม่รู้แต่คนใครก็ชื่อแย้มมึงได้ไม่ดูละครนะอีแย้มอีแย้ม อู้ ไปเรื่อยเลยเถอะแหนจะเตรียมแคปนะเตรียมจะตัดคลิปกูไปใช่ไหม ตัดไปเยอะๆนะ มึงเข้ามาเองเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะมันเข้ามาเองนะเดี๋ยวมันก็แคปไปฟ้องแจ้งความตัวลงมึงตัวจริงตัวปลอมไหนมึงบอกมึงเป็นตัวปลอมไหนมึงเป็นตัวจริงตัวลงเอาไงแน่กูงงไปหมดแล้วเนี่ยทำไมมาพูดดูเหมือนพูดกับคนในศาลแล้วมันใช่หรือเปล่าล่ะ มันใช่คนในศาลหรือเปล่าล่ะ กูจะไปรู้ได้ไงล่ะ กูพูดกับคนที่เข้ามากวนตีนกูได้ไงมึงก็เสือกเองไอ้สัตว์ แหมพยายามตะล่อมตะล่อมให้กูหลุดปากเหรอถุย <laughs> ไม่แดกกูหรอกเหี้ยมึงเอาเลยนะมึงตัดคลิปไปเปิดให้ศาลฟังก็ได้ดูที่ศาลจะดูเนี่ยเขาก็เห็นสันดานมึงแล้วมึงเป็นคนมาหาเรื่อง ใช่ไหม กูมองไม่เห็นด้วยแล้วว่าใครกูเห็นแค่ชื่อนี้ชื่อนี้ กลัวจนเยี่ยวราดเลยใช่ไหม คนอย่างกูเลยจะกลัว มึงอะเด็กกลัวกูกันมากกว่าใช่ไหม บล็อกมันเหรอ ปล่อยมันไม่ได้เล่น บล็อกทำไม ทำไมพระพูดในเรื่องในศาล กูพูดเรื่องในศาลนี่นะกูพูดถึงเรื่องระหว่างกูกับ ตำรวจคนหนึ่ง มึงเป็นใครอ่ะ กูจะรู้จักมึงได้ไงอ่ะกูไม่เคยรู้จักมึงนี่ แหมเป็นผู้ชายแต่ปลอมตัวเป็นผู้หญิงทุเรศกูพูดถึงว่าการเข้าไปอยู่ใต้ถุนศาลเนี่ยนะ คนที่ถูกดำเนินคดีต้องอยู่ใต้ถุนศาลใช่ไหม แล้วก็มีการประกันตัวมันผิดตรงไหนอ่ะ มีใครบ้างที่ไม่ต้องอยู่ในใต้ถุนศาลขนาดรัฐมนตรียังต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำเลยต้องประกันตัวใช่ไหมเหมือนกันนี่มันจะมีใครอ่ะที่ จะต้อง ไม่เข้ามันเป็นไปได้ไง คนที่มาพูดว่าอยู่ใต้ถุนศาลน่าจะเป็นคู่กันที่แบบโอ้โห โอ้โหเอาใหญ่เลยนะเอาใหญ่เลยใช่ไหม มึงก็คิดเองมั่งดีกูรู้อยู่แล้วกูรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะใครเป็นอะไรก็รู้อยู่แก่ใจมึงก็รู้อยู่แก่ใจแล้วมึงเข้ามานี้มึงก็มีเจตนามึงก็รู้อยู่แก่ใจ นะ ถ้าลองไม่ต้องเข้า โอ้โหเส้นใหญ่เว้ยไม่ต้องเข้าเลยเหรอ จริงเปล่าเนี่ย เส้นใหญ่เว้ยไม่ต้องเข้าเว้ยเฮ้ยอยู่ข้างนอกก็ได้เหรอโอ้ แต่ไอ้เหี้ยนี่เสือกมึงไม่เกี่ยวอย่าเสือกมึงไม่เกี่ยวมึงไม่เกี่ยวมึงไม่เกี่ยว นะมึงอย่าลุมไอ้สัตว์ รู้ดีจังเลยนะมึงเป็นเขาแล้วไงมึงรู้ดีแล้วไงมึงเป็นเขาแล้วไงเออปะไปคุยกับแม่งแล้วเสียเวลานะ ไม่รู้จะแค้นไปถึงไหน สาบานได้ก็มึงนั่นแหละไอ้เหี้ยมึงจะมาเป็นคนนู้นคนนี้ นะปลอมตัวไปปลอมตัวมาจะมีประโยชน์อะไรสัตว์ นะ กูเห็นมึงไปก็ไปคนเดียวตลอดเวลา มึงจะมาอ้างว่าคนนู้นคนนี้กูเห็นมึงไปคนเดียวเนี่ย ก็ เปลี่ยนเรื่องดีกว่า พาพวกเราไปคุยเรื่องอื่นนะให้มันอกแตกตายนะอย่าลืมไปผ่าตัดนะจ๊ะ อย่าลืมนะไปผ่าตัดด้วยนะผ่าตัดแปลงหำเป็นจิ๋ม <laughs> นะแล้วได้ขายราคาได้ดีๆนะครับนะ ตกลงครับ ประชาธิปไตยทำไมห้ามพูดใช่ไหมนี่นะ